เราย้อนไปดูแล้วพูดถึงทองคำแท่งนะฮะความเสี่ยงเป็นตราสารที่ความเสี่ยงต่ำและผลตอบแทนต่ำสุดนะ ไปถึงว่าคนจะลงทุนในทองคำแท่งเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นเยอะมาก จาก 2,074 นะครับทองคำขึ้นไป 3,000 เนี่ยผลตอบแทนแค่ 10% ต่อปีนะมันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลยนะคือทองคำเนี่ยมันทำเป็นคลื่น4แล้วไอ้4ไม่ถึง time frame day นะครับเนี่ยฮะทำคลื่น4ละ
ค่ะ
แล้วก็จะปรับฐานเป็น A B C เพราะนั้นในสั้นๆของทองคำตรงเนี้ย ก็จะขึ้นไปเราน่าจะเจอแนวรับแล้วที่ระดับประมาณ 2,290 แค่คุณซื้อผิดจังหวะทองคำแท่งนะผลตอบแทนต่ำมากอะแต่ก็ยังดีกว่าหุ้นไทยที่ขาดทุน
ค่ะ
เพราะทองยังไงมันก็ทำนิวหายไปแล้วถ้าคุณทนถือทองคำแท่งมาแต่ถ้าหุ้นไทยเนี่ยคุณยังขาดทุนแล้วยังไม่รู้ด้วยว่าคุณจะมีโอกาสขาดทุนไหมเพราะว่ามันมี valuation มันมีพื้นฐานแต่ทองมีพื้นฐานหรือเปล่ามันคือพื้นฐานมันคือความเชื่อ
ค่ะอาจารย์คะอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เลยโดยหลักนี้อาจจะขอความเห็นของอาจารย์ในวันนี้เรื่องของสินทรัพย์ทองคำ แล้วก็เรื่องของหุ้นไทย
ที่ทองคำเนี่ยเรา
แต่ก่อนอื่นค่ะอาจารย์ดูเหมือนว่าทองคำในตอนนี้จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากคนไทย มากกว่าเรื่องของหุ้นไทยซะอีกไหมคะในมุมมองของอาจารย์
อันนี้เราดูก่อนว่า <coughs> เวลาเราคุยกันเนี่ยผู้ชมได้ประโยชน์อะไรนะเรากำลังพูดถึงทองคำอะไร อันนี้ต้องแยกให้ชัดนะฮะ นะครับคือคนเขาสนใจ
ค่ะ
ว่าเขาซื้อทองคำแท่งนะฮะหรือเขาไปเล่น
เป็นทั้ง
Gold Future นะครับต้องแยกให้ออกเพราะว่า
ค่ะ
ในกลยุทธ์ของการลงทุนไม่เหมือนกันเลยคนละเรื่องเลย ผลตอบแทนก็ไม่เหมือนกันความเสี่ยงก็ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะนั้นเราพูดถึงทองคำเนี่ยแล้วก็ เราไม่พูดให้ชัดเจนว่าทองอะไร อันนี้เราใช้เครื่องมืออะไร นะครับใช้ปัจจัยพื้นฐานหรือว่าเราใช้เทคนิค
ค่ะ
นะครับหรือใช้ข่าวสารนะฮะ อันนี้จะเป็น ประเด็นเพราะฉะนั้น การออกสื่อการทำสื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มีประโยชน์กับผู้ฟังเนี่ยนะฮะก็ต้องไม่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจไปเฝนะครับ เอาทองคำแท่งก่อนนะฮะทองคำแท่งเนี่ย นะครับถ้าเราย้อนไปดูแล้วพูดถึงทองคำแท่งนะฮะ
ค่ะ
นะครับความเสี่ยงเป็นตราสารที่ความเสี่ยงต่ำและผลตอบแทนต่ำสุดนะ ครับไปถึงว่าคนจะลงทุนในทองคำแท่งเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นเยอะมากนะฮะ นะครับ หรือว่า ไปเทียบกับบิตคอยน์นะฮะทองคำแท่งก็มีผลตอบแทนต่ำกว่าบิตคอยน์ เยอะมากนะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เทียบกันนะฮะ คราวนี้ถ้าเราพูดถึงว่า ถ้าเป็น Gold Future นะจะให้ผลตอบแทนสำหรับคนที่เล่นเป็นนะ สูงกว่าคนเล่น นะฮะคริปโตเยอะมากเหมือนกัน นะครับคือไม่ได้แตกต่างกันเลยนะเพราะฉะนั้นต้องเอาให้ชัดก่อนเพราะผู้ฟังเนี่ย เขาไม่สนใจหรอกบางทีเขาดูแค่หน้าเทปที่เราเขียนแล้วก็ไปลง YouTube แล้วเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เลยนะฮะ ว่าเป็นยังไงเชื่อไหมครับว่าช่วง2วันที่ผ่านมานี่แหละ นะฮะ ช่วงที่อิสราเอลยิงอิหร่านมีข่าวนะฮะเชื่อไหมครับว่ามีคน ต้องขายบ้านขายรถนะถูก force sell อ่ะเมื่อวานเนี่ยนะ เยอะเลยเพราะว่าไปเช็คข่าวสงครามแล้วก็ ไปลองทองคำไว้นะฮะเดี๋ยวจะได้ทำความเข้าใจกันตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะบอกถึงกระบวนการทั้งหมดนะครับว่าเราทำอะไร นะครับในวันที่นะฮะ เช้ามาแล้วก็มีข่าวเลยนะครับนะว่า เราพูดถึง Gold Future นะครับในประเทศไทยก่อนนะฮะก็มีคนเข้าไปลองที่2417นะครับเพราะมันมีข่าวเรื่องสงครามนะเรากำลังบอกว่าเขาใช้อะไรในการเล่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วครับ วันรุ่งขึ้นนะฮะก็คือเมื่อวานเลยแหละนะฮะ เมื่อวานก่อนเมื่อวานวันหนึ่งก็ลงมาที่ 2,325 แล้ววันรุ่งขึ้น คือเมื่อวานก็ถูก force sell ขาดทุน100 เหรียญ การขาดทุน100 เหรียญไม่ถึงขาดทุน 30,000 นะครับ จากเงินที่วางไว้ 25,000 คือถูก force sell หน้าตักหมดไปแล้วแล้วต้องเอาเงินไปจ่ายโบรกเกอร์เพิ่มนะครับ แค่100 เหรียญเอง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือเล่นการพนัน นะครับเป็นการเล่นทองคำแบบการพนัน ไม่ใช่ทองคำแท่งนะทองคำแท่งเนี่ยเป็นการลงทุนเป็นทรัพย์สินที่มีความมั่นคงนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ที่จะทำให้เราเกิดความเสียหายในระยะยาวนะฮะน้อยมาก น้อยมากนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาทองคำก็ให้ผลตอบแทน ถ้าเทียบกับการลงทุนในหุ้นน้อยมากเทียบกันไม่ได้เลยนะก็คือเข้าสู่กฎของ high risk high return ถ้าเราเอาทองคำแท่งเราเอาเงินไปซื้อทองคำแท่งหรือใช้เงินสด กับเงินไปซื้อหุ้นใน NASDAQ ในเวลาเดียวกัน นะครับ ผลตอบแทนของ NASDAQ เทียบถึงวันนี้ระยะเวลา4ปีนะฮะ มันจะได้ผลตอบแทนเท่ากับ 300% 300% นะครับก็ปีหนึ่งเกือบ 100% แต่ถ้าเราซื้อทองคำ
ค่ะ
เมื่อ4ปีที่แล้วก็คือราคาสูงสุดคือ 2,174 เราจะได้กำไรแค่ประมาณแค่ 5% เองนะ พอเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยทองอะไรคนผู้ฟังต้องเข้าใจด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะงองแงพอฟังไปแล้วบอกไหนว่าจะไป 3,000 นะครับ 3,000 ที่ทางทฤษฎีนะครับทองคำไป 3,000 เนี่ยนะฮะถ้าเราซื้อทองคำแท่ง มันไม่ได้กำไรเยอะนะเราไปดูนะครับ ที่ว่าหลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าถ้าเข้าไปที่ฟิวเจอร์แล้วเนี่ย มันจะมีนะฮะมันจะมีความเสี่ยง แล้วเราทำอะไรมาดีกว่านะครับเราทำอะไรมาไม่ถึงว่าให้ไปฟัง YouTube ที่เราแนะนำมาโดยตลอด เอาว่าช่วงตั้งแต่
ค่ะ
หลายๆปีที่ผ่านมานะครับการแนะนำทองคำเนี่ยน่ามานานแล้วนะครับเอาว่าตัดตอนไปช่วงของปี18เลยก็ได้นะแล้วให้ไปดูคำแนะนำแต่คำแนะนำทองคำของเราไม่ถึง Gold Future นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทองคำแต่ถ้าทองคำแท่งนะครับ
ค่ะ
ก็ซื้อสะสมได้ทุกวัน ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะฮะแต่มันจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนการซื้อที่ดีก็คือซื้อในจังหวะที่ถูกต้องคุณ 1,200 1,200 ขึ้นมา 2,400 นะก็กำไร 100% นะครับ
ค่ะ
กี่ปีแล้วฮะถ้าเราดูปี18มาถึงตอนนี้ก็6ปี ได้กำไร 100% ก็เฉลี่ยประมาณ 15% ต่อปีไม่ได้เยอะอะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
กับการซื้อบิตคอยน์เมื่อปีที่แล้วเนี่ย กำไร 300% นะ ฮะโดยใช้เงินสดไปถึงว่าไม่ได้ใช้มาร์จิ้นซื้อ
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นทองคำเนี่ย ถ้าเรานับจากคนที่ลงทุนมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เนี่ยต้องลงทุนเนี่ยเขาคือเขาซื้อที่จุดสูงสุดตรงนี้นะฮะ นะครับ แล้วเขาต้องการผลตอบแทนแค่ 10% ต่อปีนะฮะ นะครับคือทองคำมีผลตอบแทน 10% ต่อปีนี้ถือว่าต่ำมากนะครับ ถือว่าต่ำมากแล้ว นะฮะ ปีนี้ก็คือปี20ปี24นะฮะถ้า 10% ต่อปีก็ 40% ถ้าเราวัดจากราคาตรงนี้ขึ้นไปของทองคำนะฮะอันนี้เรากำลังดูนะครับว่าการลงทุนผลตอบแทนเป็นยังไง จาก 2,074 นะครับทองคำขึ้นไป 3,000 เนี่ย ผลตอบแทนแค่ 10% ต่อปีนะ มันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลยนะ ใช่ไหมครับ มันเป็นผลตอบแทนที่ต่ำสุดเลยแต่สิ่งที่มันบอกเราคืออะไร ถ้าเราเลือก Gold Future ล่ะ แล้วเรามาลองที่2174 ตรงนี้นะครับตอนที่เป็นขาขึ้นนะถ้าเป็นขาลงเนี่ยนะฮะตัวนี้แล้วมันลงมา 1,600 นะฮะ นะครับ 1,600 เนี่ยคุณขายบ้านขายรถขายอะไรก็ไปจ่ายค่า force sell อะไม่ไหวนะฮะ นะครับรอบนี้นะฮะรอบนี้การเล่นทองคำ นะครับ เราดูว่าถ้าเราซื้อทองคำแท่งมาจาก 1,600 ตรงนี้ แล้วก็
ค่ะ
เราวัดผลตอบแทนที่ต่ำสุดตรงนี้นะครับแล้วขึ้นมา 2,400 1,600 ขึ้นมา 2,400 ก็ขึ้นมา 800 ก็ขึ้น 50% เอง นะครับ ในวันนี้นะฮะถ้าคุณซื้อหุ้น NVIDIA นะฮะ คุณกำไร 500% นะครับถ้าคุณซื้อคริปโตล่ะดูที่
ค่ะ
BTC นะฮะ นะครับBTC ก็คุณซื้อ BTC สิ 18,000 นะฮะตอนนี้ 75,000 มันกำไร 400% เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังมาดูทองคำนะฮะ นะครับ ที่เราเล่นกันอยู่นะครับก็คือ เราเล่นการพนัน คือ GO คือการเล่นการพนัน นะครับ การเล่นฟิวเจอร์ทุกชนิดก็คือการเล่นการพนันการซื้อทองคำแท่งคือการลงทุน
ค่ะ
อันนี้คนฟังต้องเข้าใจนะครับบอกว่าเนี่ยทองคำจะไป
ค่ะ
3,000 แล้วคุณก็ไป long gold future เลยนะครับเมื่อวันที่มีตัวกระตุ้นคุณคือเรื่องสงคราม นะครับแล้วคุณก็ไป long เลย2417นะฮะ มาบอกกันนะครับว่าเรา long ทองคำมาตั้งแต่ 1,600 นะฮะ 1,800 2,000 แล้วก็เมื่อวานเลยเมื่อวานเราก็เข้า long ทองคำ คือ Gold Future นะโซนประมาณ 2,300 อันนี้ไปฟัง YouTube ของ Business Line Live ตั้งแต่กลางวันและตอนเย็น คือแนะนำว่าให้ลองเลยลองแล้วยังไงอีก นะครับคือมันเป็นปัญหาไงอันนี้มันคือ Gold Future
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณจะเล่น Gold Future ต้องรู้กฎ 9 ข้อของการเล่น Gold Future ก่อนนะฮะ ว่า Gold Future เนี่ยมันคืออะไรอยากรู้ไหมครับจะเล่าให้ฟัง ถ้าทองคำแท่งเนี่ยคุณซื้อได้ทุกวันนะฮะซื้อไปเถอะผลตอบแทนเฉลี่ย
ค่ะ
10% ต่อปี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดผลตอบแทน 10% ต่อปีตั้งแต่ตรงนี้นะครับ2074เนี่ยทองคำก็ควรจะขึ้นไปที่ 3,000 ผลตอบแทนแค่ 10% ต่อปีนะไม่ได้เยอะเลยนะถ้าเทียบกับคริปโตหรือว่า หุ้นใน NASDAQ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทองคำขึ้นไป 3,000 ไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยนะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะเราทองคำแท่ง นะครับแต่ถ้าคุณเอา20คูณ20คูณ นะฮะ อันนี้คือ Gold Future นะมันเอา20คูณนะของกำไรคุณได้นะสมมุติว่าคุณถือมาจาก2074นะครับแล้วมันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
3,000 ขึ้นมา 1,000 เหรียญนะคุณได้กำไร 300,000 นะ คุณได้กำไร10เท่านะ10เท่านี่มันคือ 1,000% นะครับ มันเปรียบเทียบ 1,000% มันก็คือ 250% ต่อปี นะครับแต่การเล่นแบบนี้การเล่นแบบนี้มันเป็นการพนันนะฮะถ้าคุณเข้าผิดจังหวะ ลองผิดจังหวะนะครับ short ผิดจังหวะความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้น นะครับพี่รู้ว่าเราคนมาฟังเขาอยากรู้ว่าทองจะเป็นไง
ค่ะ
นะครับคุณมาดูนะเราจะเขียนทางเดิน map ไว้นะครับ ว่าตอนนี้ทองคำนะฮะเนี่ยดูจาก cursor ไม่รู้เห็นไหมนะฮะ นะครับ cursor เห็นไหมไม่ทราบอาจจะช้านิดนึงนะฮะมันมี delay อยู่นะครับ คือทองคำเนี่ยมันทำเป็นคลื่นสี่แล้วนะครับ ไอสี่ไม่ถึง time frame day นะครับนะฮะทำขึ้นสี่ละแล้วก็จะปรับฐานเป็น
ค่ะ
A B C เพราะนั้นในสั้นๆของทองคำตรงเนี้ย ก็จะขึ้นไปเราน่าจะเจอแนวรับแล้วนะครับที่ระดับประมาณ 2,290 ระดับนั้นเป็นแนวรับแล้วก็ไม่ถึงว่าในระบบของเราเนี่ย น่าจะพอที่จะพิจิตได้ว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่านี้ นะครับไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะครับเพราะเรา เชื่อว่าไอ้การลงมาครั้งนี้เพราะมีคนถูก force sell ลงมาจากการที่ไปซื้อใช้ข่าวเล่น นะครับแล้วไปซื้อทองคำเรื่องสงคราม แล้วถูก force sell ลงมาจากภาคเอเชีย นะครับเมื่อวานตอนเช้าเราก็เลยเข้าไปสวน นะครับ มันทองคำตัวนี้มันก็กำลังจะขึ้นนะครับ ขึ้นไปอีก step หนึ่งโซนประมาณสัก 2,500 หมายถึงจากตรงนี้นะฮะอันนี้ใช้เวลาหลายเดือนนะฮะ 2,500 เนี่ยอาจจะขึ้นไป 2,400 ลงมา 2,300 ใหม่ อะไรก็ได้นะครับก็เป็นการปรับฐานละนะครับแต่เนื่องจากทองคำมัน breakout ขึ้นมานะฮะ pattern ของมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนแถวนี้แล้ว ลงมาแล้วงี่เง่างี่เง่าไม่งี่เง่าครับลงมาไม่นานก็จะวิ่งกลับขึ้นไป ให้ติดตามดูให้ดีว่า pattern ของการ breakout เนี่ยนะครับเขาจะไม่ทิ้งนะฮะการที่ทำทองคำที่ sideway มา4 ปีแล้วปล่อยให้ทองคำงี่เง่าไม่ฮะมันจะวิ่งกลับขึ้นไปแรงๆนะครับอย่าลืมว่าทองคำไม่มีใครติดนะครับไม่มีแนวต้านไม่มีฮะ เพราะว่าคนที่ติดอยู่ 2017 2417 วันก่อนมันถูก force sell ไปแล้วไงมันไม่มีแนวต้านเพราะมันคือ future คือทองคำเนี่ย future นะฮะมันนำนะมันนำ spot นะ ไม่ใช่ว่าคุณต้องเอาเงินไปซื้อทองคำแท่งให้ขึ้นก่อนแล้ว
ค่ะ
spot แล้ว future ถึงขึ้นตามไม่ใช่นะ future มันขึ้นไปก่อนเอาเงินเนี่ยมาสร้าง ทองคำกระดาษกันแล้วก็ดันขึ้นไป นะครับพี่อยากรู้ว่าหลายคนก็อยากรู้วันนี้ทำยังไงก็ยังอยู่ในฝั่ง long อยู่ นะครับแล้ว stop loss ก็คือถ้าหลุด 2291 อันนี้การเล่น future นะครับมีโอกาส stop loss น้อยมากนะฮะ
ค่ะ
ใครไปตามฟัง YouTube ย้อนหลังก็จะเห็นว่า เราจะไม่ค่อยผิดพลาดเรื่องทองคำเพราะทองคำ มันเป็นอะไรที่ Public ของคนทั้งโลกนะฮะเพราะนั้นมันไม่มีทางที่จะไปหลอกเหมือนกับ SET Index หรือ future บ้านเราเนี่ยมันหลอกตลอดนะฮะ นะครับแต่ทองคำมันเล่นทั้งโลกนะเกี่ยวข้องกับ คนเยอะมากนะฮะทั้ง hedge fund นะฮะทั้งแบงก์ชาติของหลายๆประเทศนะครับเป็นประโยชน์ของคนเยอะๆนะครับ พวก speculate พวกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณจะทุบก็ทุบได้แค่นี้แหละแล้วมันก็จะกลับขึ้นไปใหม่ นะครับอันนี้เป็นการพนันนะอันนี้กฎของการเล่นการพนันเนี่ยนะมันจะมีอยู่นะมีอยู่9ข้อนะครับก็คือ
9ข้อค่ะ
ทุกชนิดเป็นการพนันที่มีวิธีเอาชนะถ้ามีระบบเทรดที่ดีและมีวินัย อันนี้ข้อที่1 นะครับ ข้อที่2ฟิวเจอร์ไม่ใช่รวยเร็ว ที่ประสบความสำเร็จต้องรวยช้าไม่ถึงว่า อย่าเข้ามาเล่นฟิวเจอร์เพราะอยากรวยเร็ว นะฮะ ต้องชนะด้วยการลงทุนขนาดใหญ่ในจังหวะที่ถูกต้องไม่ใช่เทรดทุกวัน อันนี้กฎข้อที่3นะครับ กฎข้อที่4ระบบที่ดีต้องมี
ค่ะ
technical analysis มี money management แล้วก็จิตวิทยาการลงทุน3เรื่อง เรื่อง money management กับจิตวิทยาการลงทุน อันนี้คุณต้องไปจัดการเองนะฮะส่วน technical มันจะเป็นไปตามที่เขียนชาร์ตให้ดู คุณทำได้หรือไม่ได้มันเรื่องของคุณนะฮะ technical ที่ดีต้องมีต้องเล่นตามเทรนด์นะก็เรียก trend is the king นะฮะ นะครับจุดสำคัญที่เขาทำเรียกว่าจุด reversal ต้องรู้จักนะฮะ reversal is king of the king นะฮะ ต้องรู้จุดเข้าทำจุด stop loss สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเทรดในระยะสั้นกลางยาว จุด stop loss ก็อยู่คนละจุด แนวรับแนวต้านมี 6 อย่าง นะครับ ต้องหาไว้นะฮะ time frame ที่ใช้เทรดกับฟิวเจอร์แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน คุณจะใช้ time frame นั้นมาใช้เทรดทองฟิวเจอร์เนี่ยไม่ได้ นะครับ คุณจะใช้ time frame week มาเทรดทองฟิวเจอร์ไม่ได้ นะครับ แต่คุณใช้ลงทุนได้ใน time frame week นะฮะคุณใช้ time frame day ในการลงทุนได้ ถ้าคุณ long ทุกครั้งที่สัญญาณมันบอกว่ามันคือการปรับฐาน นะครับ การเล่นขาขึ้นง่ายสุดนะครับ จุดยากก็คือจุด reversal นะฮะเดี๋ยวนี้คนถามว่าเอ้มันจะ reversal หรือยังนะมันบอกเทคนิคบอกอยู่แล้วว่าสุดท้ายมันก็ต้องจบคลื่น3แล้วทำคลื่น4ตอนนี้อยู่ในคลื่น4อยู่แล้วนะครับ อย่าพลาดในการเข้าทำรายการขนาดใหญ่หมายถึงว่าคุณอาจจะมีอยู่100ออเดอร์นะครับ คุณต้องแบ่งออเดอร์เป็น150แล้วก็100ออเดอร์50ออเดอร์และ5ออเดอร์นะครับ คุณอย่าพลาดนะครับ ตอนที่มันปรับฐานลงมาตรงนี้ แถวนี้คุณทำระดับ100ออเดอร์ได้ แต่ถ้าคุณไปทำระดับ100ออเดอร์ที่อยู่ข้างบนเมื่อไหร่ อันนั้นก็คือคุณจะเสียหายนะครับ ถ้ายังทำไม่ได้ไม่ถึงว่ากลับไปย้อนดูตัวเองนะฮะว่าทองคำที่ขึ้นมามีจุด reversal หลายครั้งนะฮะ1,800 long มาไหมเยอะๆสมมุติว่า100ออเดอร์ นะครับมาถึงตรงนี้2,300 long มาไหม100ออเดอร์กล้า long ไหม นะครับหรือตรงเนี้ยลงมาแล้วเนี่ยกล้า long ไหม นะฮะถ้าไม่กล้า long อย่าเล่นเยอะเล่นแค่หนึ่งสัญญานะครับเพราะมันจะหมดตัวนะฮะ นะครับ ฟิวเจอร์มันเล่นกับใจเราคือความกลัวและความโลภเรากลัวเพราะอะไรครับสงครามไง เราโลภเพราะอะไรครับมันขึ้นไงราคาขึ้นเราคิดว่ามันจะขึ้น
ค่ะ
นะครับมีสงครามมากระตุ้นนะก็เรียก social interaction นะครับสงครามมาปุ๊บ นะครับอันนี้เป็นบทเรียนนะฮะหลายครั้งมากนะครับ เราไม่กล้าหรอกครับตอนที่มันลงมาเมื่อวานใครลองยกมือ ไม่มีใครกล้า long มีเฉพาะกลุ่มเราที่กล้า long อันนี้เขาเรียนนะเขาเรียกหลักสูตร 4+1 นะครับ
ค่ะ
ไอ้ความโลภกับความโลภเนี่ยมันมีผลกับความสำเร็จ 70% นะครับไอ้ส่วนเทคนิคเนี่ยมีผลสำเร็จแค่ 20% นะฮะ money management เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกว่าเราโลภหรือเรากลัว นะครับลงมาแถวนี้เรากล้า long 1สัญญานะครับเดี๋ยวมันขึ้นไป 2,400 เรา long 10 อย่างเงี้ย ลงมาคุณกลัวไงขึ้นไปคุณโลภไงอย่างเงี้ยคุณไม่มีทางเล่นชนะนะครับ การเล่นทุกวันคือต้นทางของความล้มเหลวอันนี้เป็นกฎ9ข้อ มันไม่ใช่ว่ามาฟังแล้วรู้ว่า long ตรงไหน short ตรงไหนคุณอย่าเล่น คุณอย่าเล่นเล่นแล้วคุณก็เจ๊ง นะครับไม่ว่า future นั้นจะเป็น TFEX เป็นทองคำหรือคุณยิ่งเอา future ไปเล่นในบิตคอยน์โอ้เจ๊งในคืนเดียวเลย นะครับเพราะนั้นการฟังให้ได้ประโยชน์นะครับไม่ใช่รู้เรื่องราคาว่าจะไปถึงไหน นะครับราคาเป็นสิ่งที่พูดตามทฤษฎีอันนี้เขาเรียก cup เนี่ยมันเป็นตัวบอกว่านะฮะทองจะไป
ค่ะ
3,100 นะฮะแต่ถ้าคุณพูดถึง cup นะฮะคนที่ซื้อจากจุดสูงสุดตรง cup ตรงนี้1920นะฮะมาตั้งแต่ปีนะฮะสมมติซื้อทองคำแท่งนะครับมาตั้งแต่ปีตรงนี้ก็เป็นปี18นะฮะเดี๋ยวดูก่อนใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ แถวนี้นะฮะเพื่อมาดูคำนวณผลตอบแทนนะครับเนี่ย1920นะครับ มาเมื่อปี11ปี11นี่ปี24 10 ปี คิดว่าถ้ามันไป 3,000 ผลตอบแทนคุณ 5% ต่อปีนะ แค่คุณซื้อผิดจังหวะทองคำแท่งนะ ผลตอบแทนต่ำมากนะครับต่ำมากแต่ก็ยังดีกว่าหุ้นไทยที่ขาดทุน
ค่ะ
เพราะทองยังไงมันก็ทำนิวหายไปแล้วถ้าคุณทนถือทองคำแท่งมาเห็นไหมครับแต่ถ้าหุ้นไทยเนี่ย
ค่ะ
คุณยังขาดทุนแล้วยังไม่รู้ด้วยว่าคุณจะมีโอกาสขาดทุนไหมเพราะว่ามันมี valuation มันมีพื้นฐานแต่ทอง มีพื้นฐานหรือเปล่ามันคือพื้นฐานมันคือความเชื่อ นะครับ demand supply แล้วก็สามารถใช้ได้ในภาวะสงครามซื้ออาหารกินได้ทองคำที่เป็นเม็ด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 นะฮะก็สามารถแตกเป็นเล็กๆได้เพราะฉะนั้นทองคำขึ้นไป 3,000 ถ้าคิดว่าคนติดมา4ปีผลตอบแทนแค่ 10% ต่อปีฮะลองดูครับ2074คูณ 1.4 ได้ 3,000 ได้ 2,900 เพราะธรรมดามากถ้าทองจะขึ้นไปเพื่อรักษาผลตอบแทนนะฮะของนักลงทุนระยะยาวคือ10%ต่อปี 2,900 เป็นตัวเลขที่ธรรมดามากเพื่อเปรียบเทียบผลตอบแทนจากนะฮะ จากการลงทุนในประเภทอื่น นะครับแต่ถ้าคุณใส่ฟิวเจอร์เข้าไปปั๊บ20 เท่าฮะ นะครับ มาจาก 2,000 ไป 3,000 20 เท่าคือ กี่พันครับ 20,000 นึกออกไหมฮะ 20,000 คือ 10 เท่าเพราะฉะนั้นคุณใส่ฟิวเจอร์ไปปุ๊บ
ค่ะ
กำไรจะเด้งขึ้นไปเป็น 10 เท่าผลตอบแทน นะมันก็คือ high risk high return อ่ะโดยสรุปทองคำอยู่ในช่วงของการปรับฐาน ABC ของคลื่น4คลื่น4นี่เป็นคลื่น4ของคลื่น3ใหญ่นะซึ่งจะจบประมาณสัก 2,500 แล้วก็จะทำ 2,500 2,600 อะไรเป็นตัวเลขไม่รู้หรอกนะฮะ เพื่อที่จะ มุ่งไปสู่ 3,000 เพื่อผลตอบแทนแค่ 10% ต่อปีอ่ะ เป็นไปได้ไหม
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับ ก็เป็นไปได้ไงนะฮะทรัพย์สินทุกอย่างมันต้องมีผลตอบแทนไงแล้วคนที่ถืออยู่ก็เป็นใครฮะ
ค่ะ
แบงก์ชาติไงธนาคารกลางไงผลตอบแทน 10% ต่อปีไม่ได้เยอะ ไม่ได้มาก ถูกไหมครับ อันนี้ก็เรื่องของทองคำนะฮะก็โดยสรุปก็คือว่า คุณจะรู้ไปทำไมถ้าคุณไม่มีระบบเทรด คุณเทรดไม่เป็น ทองคำใช้ Elliott Wave เล่นนะฮะใช้ time frame week คุมนะฮะใช้ time frame day นะครับในการเทรดนะฮะ เมื่อมีเทรนด์นะเมื่อมีเทรนด์ใช้ time frame day เมื่อไม่มีเทรนด์ใช้ time frame 120 ในการเล่น sideway ลองไปสร้างระบบดูนะฮะ แต่ระบบไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าคุณไม่กล้าลองเมื่อวานนะฮะอันนี้คุณเลิกเล่นไปเลยนะฮะแสดงว่า ใจคุณไม่ได้อะมันเล่นกับใจเราแล้วใจเราไม่ได้นะฮะนะครับ ใจได้ก็ไม่ถึงความรู้ต้องได้ด้วยประสบการณ์ต้องได้ด้วยไม่ใช่ว่ามีแค่อยากได้ นะครับใครลองทองคำมาตอนที่วันที่เปิดมาแล้วก็มีข่าวเรื่องสงคราม นะครับที่คิดว่าสงครามก็คือ การละคร ในระบบไม่พูดถึงเรื่องข่าวสารเลยนะฮะแต่รู้ว่าอ๋อเขาเอาเรื่องสงครามเนี่ยมากระตุ้นให้ทองคำมันขึ้น
ค่ะ
นะครับ ทองก็ประมาณนี้นะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะเป้าหมายก็จะขึ้นไปเป็น step ขึ้นไปปรับฐานเหมือนที่มันขึ้นนะฮะนะครับเนี่ย1 5 2 5 3 5 4 5 5 5ก็ต้องมี5ขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ ความรู้ความเชื่อของแต่ละคนว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ นะครับ